พระคาถามหาสะท้อน พระคาถามหาสะท้อนบทนี้เป็นของหลวงพ่อกวย ท่านให้ใช้สวดภาวนาพระคาถามหาสะท้อนบทนี้ เพื่อใช้ป้องกันตัว และสะท้อนสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลต่างๆ ที่มีผู้กระทำมา ให้สะท้อนกลับไปหาผู้กระทำ เราจะต้องไม่กลัวสิ่งใดๆ เราคิดดี ทำดี ถือศีลห้าอันบริสุทธิ์ สิ่งเลวร้ายต่างๆ ก็จะไม่ทำอันตรายเราได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ณ กั้นโมกาง พุทธขวางไว้ ทามามิได้ ยะหวนกลับ พระอรหังจุติปัด พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิด นะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะ พุทธังพระอรหังกัณหะ ธัมมังพระอรหังกัณหะ สังฆังพระอรหังกัณหะ สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น ณ กั้นโมกาง พุทธขวางไว้ ทามามิได้ ยะหวนกลับ พระอรหังจุติปัด พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิด นะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะ พุทธังพระอรหังกัณหะ ธัมมังพระอรหังกัณหะ สังฆังพระอรหังกัณหะ สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น ณ กั้นโมกาง พุทธขวางไว้ ทามามิได้ ยะหวนกลับ พระอรหังจุติปัด พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิด นะอะปัสสะ นะโมปัดวะ พุทธปัสสะ พุทธังพระอรหังกัณหะ ธัมมังพระอรหังกัณหะ สังฆังพระอรหังกัณหะ สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น